อ่ะหนูดูหนูหนูหนู เนี่ยเอาสายวัดเนี่ย เนี่ยนะเราวัดตรงเอวเนี่ยนะ ไม่ต้องให้ถึงสะดือนะ เอาส่วนที่นั่งอ่ะเนี่ย ถ้าสะดือมันยาวหน้ายาวหลังมันยาวไปเนี่ยกดลงไปให้มันนั่งตรงไหนก็เอาตรงนั้น นะ
ค่ะ
แล้วก็ดูให้มันขนานกับพื้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเล็งดูเนี่ย ให้มันขนานกับพื้นไม่ใช่หน้าห้อยแล้วก็หลังสูง แล้วไม่ใช่หน้าสูงหลังห้อย
ค่ะ
เนี่ยให้มันกลมอ่ะนะ
ค่ะ
ไม่ต้องให้ถึงสะดือเอาตรงนั่งมาดิ อ่ะว่าเลยยาวหน้า แนวเขียนนะ เนี่ยนี่ปุ่มคอ เนี่ยไว้ตรงนี้เลยปุ่มคอยาวหน้า สามสิบหกใต้สายวัดเนี่ย ยาวหน้าสามสิบหกเอามาดูยาวหลัง ตรงนี้ก็ปุ่มคอ นั่นนะปุ่มคอมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยปุ่มคอเนี่ย ไม่ใช่ตรงนี้นะผิดนะ
ค่ะ
เนี่ยปุ่มคอ ยาวหลัง สี่สิบเอ็ดจด เอามาดูนี่หนูถ่ายนี่ สามสิบหกสี่สิบเอ็ดลบสามสิบหกเหลือเท่าไหร่ ห้าเซนถูกไหม อ่าห้าเซนเอาเก็บไว้ตรงเนี้ย ยาวหน้ากับยาวหลังต้องต่างกันสี่ถึงห้าเซน
ต้องต่างกันสิ
สมมติต้องต่างกันสี่ถึงห้าเซนสมมติวัดยาวหน้าได้ สามสิบสี่ ยาวหลังได้สี่สิบเอ็ด สมมตินะ
อืม
ก็ปรับเลย ปรับยาวหน้าให้ได้สามสิบห้า หลังสี่สิบ ปรับเลยปรับได้นะ ไม่ใช่วัดได้เท่าไหร่แล้วก็สร้างวัดได้เท่าไหร่แล้วก็สร้างมันต้อง ช่วยให้แพทเทิร์นเรา balance ให้มันลงตัวเนาะไม่งั้นลูกค้าทำงานขายก็ถึงใส่ได้ไง งานขายกี่ตัวแขวนมาลูกค้าใส่ได้หมด นะโอเคนะเข้าใจนะยาวหน้ายาวหลังนะ
ค่ะไม่เกินสี่ถึงห้าเซน
ไม่เกินสี่ถึงห้าเซนห้าเซนนี่มาตรฐาน
อืม
ไหล่เอามาดูไหล่ เนี่ยไหล่เนี่ยใช่ เนี่ย นี่คือไหล่นะ อย่าวัดเข้ามาแล้วก็จะวัดตกเนี่ยไหล่นะ
ค่ะ
แล้วเวลาวัดไหล่ไม่ใช่วัดอย่างนี้ ไม่ใช่วัดตรงๆอย่างนี้ไม่ใช่ วัดขึ้นปุ่มคอเนี่ย โอเคไหม ลงอย่างนี้
อ๋อ
ลงอย่างนี้สี่สิบ เอามาเขียนเลยสี่สิบ หนูไหล่สี่สิบ อืม กูจะวัดเป็นคู่นะอย่างเงี้ย ยาวหน้ายาวหลังหนึ่งคู่ มีผลต่าง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวบ่าหน้าบ่าหลังก็วัดอีกหนึ่งคู่
ค่ะ
มันก็มีผลต่าง
ค่ะ
เอาวัด บ่าหลังก่อนอ้าว เนี่ยเราก็ใช้สายตาเนี่ยเราเป็นช่าง pattern เนี่ย เราเอาไม้โค้งเนี่ยโค้งเนี่ยสายตาตอนที่เราสร้าง pattern เนี่ย ลงมาจากตรงนี้ประมาณสิบสามถึงสิบสี่เซน จากปุ่มคอเนี่ย สิบสามถึงสิบสี่ บ่าหลังสามสิบห้า ก็คาไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันมีการเปลี่ยน สามสิบห้าบ่าหน้า เนี่ยเนี่ยเอาไม้โค้งเนี่ยลายไม้โค้ง นะเราเป็นช่างเราต้องรู้ว่าวงแขนอยู่ตรงไหน สามสิบสอง บ่าหน้าสามสิบสอง เอาหนูดูเอาหนูถ่ายนี่ ตรงนี้หนึ่งคู่นะ สามสิบสองกับสามสิบห้าลบเหลือเท่าไหร่สาม
ค่ะ
อ่า สองถึงสามคือผ่านต่างกัน
สองถึงสามคือผ่าน
ผ่าน สองถึงสาม ก็พูดง่ายๆคือให้ บ่าหน้าใหญ่กับบ่าหลัง สองถึงสาม สมมุติว่า
บ่าหน้าเล็กกว่าบ่าหลัง
บาหน้าเล็ก
เออผู้ผิดเอาเอาใหม่ บ่าหน้า
เล็กกว่าบ่าหลัง
เล็กกับบ่าหลัง
สองถึงสาม
สองถึงสามเซนสมมุติ อ่าบ่าหน้าสามสิบห้า วัดบ่าหลังเลยเอ้ยบ่าวัดบ่าหลังเท่าไหร่สามห้า
ค่ะ
บ่าหน้าวัดได้สามสิบ
ไม่ได้
ไม่ได้ต่างกันห้าเซน เพิ่มเลย
เพิ่มบ่าหน้า
เพิ่มบ่าหน้าหนึ่ง ลดบ่าหลังหนึ่ง
อ๋อค่ะ
โอเคปะ
ค่ะ
ทำให้เสื้อเราสวย
ค่ะ
ไม่ใช่วัดได้เท่าไหร่แล้วก็สร้างแล้วก็บอกว่าสร้างไม่ได้สร้างไม่ได้เนาะ
ค่ะค่ะ
เออวงแขนไม่สวยวงแขนไม่เท่ากัน ทำให้เหมือนครูเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปัญหานะ
ปัญหาเออต้องตรงนี้ช่วยเหมือนเราทำงานขายอ่ะเอาดูวงแขนตัวนี้ทำไมสวยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยทำไมสวยใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะโอเค ถึงไหนแล้วแมว
บ่าหน้าบ่าหลัง
อืมคอครูเทพไม่วัดนะ
ค่ะ
คอครูเทพใช้สองคอเอาเขียนนี่ อ่ะเขียนที รอบคอครูเทพจะใช้สองคอ สามสิบหก
สามสิบหก
คอสามสิบหกกับสามเก้า
สามเก้า
เออ ไปดูในตำรา คอสามหกเท่าไหร่ นะตัวเลขเท่าไหร่คอสามเก้าตัวเลขเท่าไหร่ ถ้าวัดคออย่างเงี้ยวัดกี่รอบกี่รอบก็ไม่เท่ากัน นะบางทีครูเทพไม่อยู่ลูกน้องวัดอย่างเงี้ย เนาะใช้สองคอเนี่ยไซส์เล็กใช้สามหก ไซส์ใหญ่ใช้สามเก้า รักแร้ครูเทพไม่วัดขีดทิ้ง เขียนว่าต้นแขนบน ต้น แขนบน โอเคนะแล้ววัดเลยวัดแขนที่ถนัด แขนที่ลูกค้าถนัดมือขวาก็วัดมือขวานะเนี่ย เนี่ยเอาที่ต้นแขนเลยนึงเขาจะเรียกต้นแขนบนเนี่ย ไม่ใช่ต้นแขนไม่ได้อยู่ตรงนี้
เอาให้ไปชนรักแร้
เนี่ยชนรักแร้เลยเนี่ยแล้วก็วัด
มันเป็นขนานกับ
เอานิ้วสอดนิ้วหนึ่ง เอานิ้วสอดนิ้วหนึ่งเนี่ย ตึงๆนิ้วสอดนิ้วหนึ่งยี่สิบเก้า
ให้มันบีบให้มันบีบนิ้วเราอยู่
ต้นแขนบนยี่สิบเก้า รอบเอามารอบอก ให้ลูกค้าจับไปที่จุดอกให้ลูกค้าจับ เนี่ยให้ไปดูที่ลูกค้าจับก่อนตรงไหม ตรงจุดอกไหม
ตรงค่ะ ให้เขาวัดความรู้สึกเขา
อืม แนวแนวช่วยรับเคอรี่หน่อย เนี่ยดูนะ เอานิ้วสอดนิ้วหนึ่ง
ค่ะ
เท่าไหร่แปดแปดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ดูดูสายวัดอย่าให้เอียงเนี่ยเดี๋ยวเราก้มดูเนี่ย เนี่ยหนูก้มดูเนี่ยอย่าให้เอียง ให้มันขนานกับพื้นไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่อย่างนี้ ใบจับมา
มันเส้นตรงกันเลย
อ่าโอเคเนี่ยให้มันขนานเนี่ย เนี่ยให้มันขนานนะ
ค่ะ
แปดสิบแปดรอบอก อกสูง อกสูงแมว
อกห่าง
อกสูงก่อนนะไม่อะไรหรอกให้ลูกค้าจุดเลยลูกค้าก็รู้ตำแหน่งว่าอยู่ไหนเนะ แล้วก็วางไปที่จุดปุ่มคอ เนี่ยแล้วพาดอย่างนี้เลยเอามือออกไป อ่าเผื่อไว้สัก เซนหนึ่งเอายี่สิบเอ็ดเห็นไหมแมว
อ๋อเพื่อหนึ่งเซน
เผื่อไปเลยหนึ่งเซนนะ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด อกหางมาจุดจุดให้ลูกค้าจุดไว้ นะเพราะเราไม่รู้ตำแหน่งโอเค สิบแปด อะไรอีกเอว
แบบเอ
เอวก็วัดปกตินิ้วสอดนิ้วหนึ่ง เนี่ยวัดตรงสายวัดนี่แหละ เนี่ย เจ็ดสิบหกนิ้วสอดนิ้วหนึ่งเนี่ย
อันนี้มันสอดไว้ให้มันบีบนิ้วเรา
นะให้มันเบียดนิ้วเราเนี่ยเจ็ดสิบหก แล้วก็เขียนเป็นเซนเจ็ดสิบหกเขียนเป็นนิ้ว ยี่สิบเก้าครึ่ง นี่ไถเลย เอาทากระโปงกับหางเอาเอาเอาหนู เออเอารอบ นะเขียนทั้งเซนทั้งนิ้วอันนี้เซนอันนี้นิ้ว เวลาทำกระโปรงกระโปรงเสร็จแล้วต้องเช็คเป็นนิ้ว เนาะ
ค่ะ
อะไรเนี่ยสะโพก
สะโพกเล็ก
สะโพกเล็กก็วัดจาก เส้นเอวลงมาสิบเซนคือตำแหน่งนี้ สิบเซน เราก็วัดเลยแล้วก็ดูสายวัดเอียงไหมหนูดูเอียงไหม ให้มันตั้งฉากกับพื้นเอาโอเค โอเคไหม
อันนี้หน่อย
อ่าโอเคนะ
ค่ะ
เก้าสิบสาม แล้วก็ลงมายี่สิบเซน ที่เราตั้งกระโปรงอ่ะหนูดูเอียงไหม ตะกี้เท่าไหร่
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม สะโพกเก้าสิบสี่ อ่าโอเคสะโพกใหญ่นะเก้าสิบสี่ อ่าหนูดูกระโปรงยาว กระโปรงยาวอันนี้เอวแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เป็นขอบกระโปรงเห็นไหม
ค่ะ
กระโปรงเนี่ยเราจะวัดใต้ขอบ
อ๋อ
เนี่ยนี่หนึ่งขอบเนี่ย
ค่ะ
เอาขอบเท่าไหร่หนึ่งนิ้ว
เราหักคอไปเลย
หักขอบไปเลยหนึ่งนิ้วนะเนี่ย จากสายวัดเนี่ย เนี่ยจากสายวัดลงมาเนี่ยหนึ่งนิ้ว นะ ก็วัดยาวเลย สามสิบเจ็ด เลยจะตุ่มนิดนึง
อะไรจะต้มนิดนึง
เลยจะตุ่มนิดนึง อ่าโอเคแขนยาวไป เนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยจับมืออย่างเงี้ย เอาไว้ที่สะโพก ให้ลูกค้าเอามือวางไว้ที่สะโพกแล้วงออย่างเงี้ย ลาย ลายศอกถึงศอก สามสิบเอ็ด อ่านี่แมวเดี๋ยวหนูดู ถ้าสมุดมันไม่มีใช่ไหมเราก็เขียนอย่างเงี้ย อ่ะแมวถือ อ้าวดู ลายศอก สามสิบเอ็ด
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่าตรงเนี้ยจากนี้ถึงเนี้ยแมวหนูหนู สามสิบเอ็ดเนี่ยลายนี่ศอก
ค่ะ
แขนยาว หนูดู ให้เลยให้เลยตะตุ่ม เลยตะตุ่มไปนิดนึง ห้าสิบแปด อยู่เลยตะตุ่มแล้วนี่ตะตุ่มนะ ตะตุ่มข้อมือเนี่ย เลยไปนิดหนึ่งประมาณเซนหนึ่งอ่ะห้าสิบแปด อ่าเขียนเนี่ยหนูดู ห้าสิบแปดถึงตัวเลขนะ
ค่ะ
ศอกสามเมตรยาวห้าแปด รอบข้อมือ อ่ารอบข้อมือ แล้วก็วางไว้ที่ยี่สิบสี่ก่อนเนี่ย ยี่สิบสี่เซน นะแล้วเราก็เอาสายวัดลง ถ้าผ่านก็โอเค ถ้าหลวมก็ลองยี่สิบสองดู จำตัวเลขไว้จำตัวเลขไว้ยี่สิบสอง ไม่ลง
ค่ะ
แสดงว่ายี่สิบสี่เอาลองยี่สิบหก หลวมไป
ค่ะ
แสดงว่าได้ยี่สิบสี่ โอเคเนี่ยวัดตัวเสื้อจบแล้ว รู้เรื่อง คลิปนี้ดีนะไม่เคยสอนเลย ยังไม่เคยทำคลิปเลยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าวัดตัวดี งานแก้ก็น้อย นะโอเค กดเลยหนู